ไปพุ่นเด้อระวังเด้อเอาเจ้าเก็บ เจ้าเก็บสายของเจ้าขึ้นเด้เจ้าขึ้นเลยหน้าดินน่ะสายขึ้นหน้าดินพุ่นพุ่นไปทางพุ่น งัดไปทางพุ่น งัดไปงัดไป เอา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  มาพี่พี่พี่ เอาไป ตะขอไม่เอา ตะขอใส่
ขอแม่
พุ่นพุ่นงัดไปทางพุ่นยังงัดมาทางผม โอ้โห
เฮ้ย
หนีเด้อหนีเด้อเป็นข่าวคือทหารเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเนาะเป็นยังไงอะนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
มันระวังนี่อาปากคาลาดอยู่นี่ไป จะได้พุ่น ขาเพิ่นเด้อขาเพิ่นเด้อ
ได้ที่สองที่หนึ่งบ่ได้
พุ่นเอาเอาขั้นเบ็ดนั่นออกเอาขั้นเบ็ดออกเอาขั้นเบ็ดลงเอาขั้นเบ็ดลง บ่ขั้นเบ็ดนั่นน่ะบ่นั่นน่ะคันนั่นน่ะมันตกน้ำนั่นน่ะโอ้ยบ่คันของเจ้านั่นน่ะ
คันนี้บ่
แม่นครับ
ระวังมันดิ้นเด้อ
เอาผ้าคลุมบ่เนี่ยผ้าคลุมหัวนี่นี่ข้างๆครับบ่แม่นหัวปลาบ่แม่นหัวคนโอ้ยอย่ามันเล่นหยังบ่รู้จัก
ได้เลยละคลิปนึงเจ้านะ
บ่อยคุ้มหัวคุ้มหัวปลาหุ่น เอาครีมให้แล้วเนี่ยเอา
มันบ่ได้เทียมดอก
พุ่น
มันกินเบิดเลย
ตัดรถตัดพุ่นปลดกิ๊บเลยปลดกิ๊บ
เม็ดสี่ดวง
มึงมึงผมบีบมาให้แล้วปลดกิ๊บ
อันกดอันนั้นเนี่ยมันบ่ฮ้อน
เปิดไอ้เปิดหน้าลอกให้แล้วเนี่ย
เปิดมือมองกดปุ่มแรก
เออ
บ่ปิดปิด
สร้างแล้วเหรอเอ้ย เป็นอีกครั้งเนาะ อีหมู่บ้าน
เนี่ย
มือสั่นอย่าสั่น
ทันตัว
มือสั่นว่าสั่นอีกไงโอ้ย
ตั้งอีกสองเปก
อย่าไปจกปากมันเด้อข้าบอกโอ้ยจำพ่อแม่นเนาะ จังซี่มันบ่ยังแล้ว
เบ็ดสี่ดวงก็มัดไว้เลย
กินเบิดเลยอ่ะ โอ้ยหุ่นมึงมึงเปิดกว้างๆดูเอาเปิดกว้างๆดูเบิ่งปลาดูเตรียมทางให้เนี่ยเอาไปเฮ็ดอิหยังกระดอกกระเดือ
สิโดดออก
บ่
เบ็ดไว้
เฮ็ดปลาแดกบ่ เอาเอาล่ะ ส่ำนี้แหละ ม้วน เอานี่เทใส่น้ำได้นี่เอานี่ไหม
เดี๋ยว
เอาไปเทใส่คุณเปิดไว้ทาง เอา จบเกม
เกมขั้นนี้
เออ
เนี่ยขั้นนี้ละ
เมื่อบ้าน ไข่ต้มไข่ต้มย่านมาไข่ต้ม เอาทางพี่ทางพี่
เข้าใจแล้วว่า
พอใจจะยอดแล้ว
เข้าใจนิดนึง
เพิ่น
เฮ้ยค่อยๆผมเก็บเบ็ดมันผมกินเบ็ดเจ้าดอก
เส้นค่อยอ่อนวะ
นั่นจะบอกเงี้ยมีผู้เถียงซอยเหรอ
เออ ปลาเฮาบาดนี่ ได้แล้วเด้เพิ่นได้แล้วเด้บัดนี้ ส่วน เพิ่นได้แล้วเด้ส่วนหมู่นี้ได้บัดนี้ ไปครับ เรียบร้อย